สวัสดีครับ ผม Boy Excavator นะครับ เอาใจสายเหลืองหน่อย นี่ก็เป็นสายเหลืองจากแดนซามูไรนะครับ ไอ้หนุ่มจากแดนซามูไร SUMITOMO SH สองหนึ่งศูนย์ นะครับ F หก รุ่นหก รุ่นเจ็ด ยังไม่ออกมานะฮะ Sumitomo เป็นรถที่ออกรุ่นไม้ได้ช้ามากเลยครับ ช้ากว่าค่ายอื่นนะฮะ ไม่รู้ว่ายอดขายไม่ทะลุเป้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ รุ่นนี้ก็ ผมขับตั้งแต่ปลายแดงนะแกะกล่องมา ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็หลายปีนะครับ หลายบริษัทเนี่ยผมขับทุกคันนะฮะ โกเบ มียี่ห้อไหนผมขับหมดอะนะฮะ ผมก็เลยมารีวิวให้ดูหน่อย เพราะว่าก็เป็นเมียเก่า เป็นอ่าอะไร รถที่เคยขับมา แต่ Sumitomo ผมขับได้ไม่นานนะ ขับได้แค่ปีเดียวนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน เอ่อสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าขับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขับไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับค่ายโกเบแคทแล้วโกเบแคทขับดีกว่าซานีขับดีกว่า หนึ่งเลยที่ผมไม่ค่อยชอบอะไรทำออกมาเมื่อกี้เล็ก เมื่อกี้ไม่ถึง ศูนย์จุดเก้า นะครับ หรือประมาณ ศูนย์จุดเก้า นี่แหละ ประมาณ ศูนย์จุดเก้า เนี่ยไม่ถึง ศูนย์จุดเก้าสาม อ่ะ พวกโกเบเนี่ยมัน ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ รุ่นใหม่ๆอ่ะ รุ่นใหม่ๆเนี่ยมัน หนึ่งจุด หนึ่งจุดเก้าสาม แล้วก็ หนึ่ง คิว เลยนะ เมื่อกี้มันจะใหญ่เลยนะฮะ แต่รุ่นเนี้ยทำออกมาเล็กนะครับ หรือว่าทำออกมาได้ balance กับตัวเองหรือเปล่า ตัวมันเล็กอะ น้ำหนักอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบ ตัน ยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละนะครับ แต่โกเบไม่ประมาณพวกอ่าโกเบหนักประมาณ ยี่สิบเอ็ด ครึ่งนะครับ ท่อใหญ่มากเป็นนี้เป็นเครื่องอีสุนะฮะ เครื่องอีสุปั๊มน่าจะ เค สาม หรือเปล่า เค สาม หรือ เค ห้า นี่แหละแต่ <laughs> ก็ผ่านหลายมือรถหลายมือก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าขับกันยังไงตืดเติดไปหมดแล้วนะดูตอนสมัยผมขับเนี่ยตูดไม่ให้ถลอกนะครับ ถามว่าผมผมทำคลิปออกไปเนี่ย ตูดลงตูดลายอ่ะ คือผมก็ทำตามกระแสเข้าไปงั้นแหละนะฮะ จริงแล้วผมก็รักตูดเหมือนกันแหละนะ ผมก็รักตูดรถรักดากรถเหมือนกันนะ ไม่ใช่ลายเหมือนกันนะ คือลายลายได้ คือลายมันแค่ลายอย่างงี้ไง เนี่ยมันลายเนี่ย ขีดมงขีดไม้เงี้ยนะ แต่อย่างเงี้ยมันมันเกินไปเนี่ย เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันเกินไป โอ้โห อะไรวะเนี่ย คือเห็นแล้วคือสำหรับคนที่ชอบรถเนี่ย คือมันมันเจ็บใจหรือมันแบบไม่ใช่เจ็บใจแล้วคือแบบจี๊ดถึงหัวใจอะไรเงี้ยนะ ใช่ไหมล่ะ เออแต่มันเกินไปอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยถลอกถึง <laughs> เหล็กเนี่ย เออขีดข่วนนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดานะมันโดนไม้โดนอะไรเงี้ย นี่เลยออกมาครั้งแรกนี่สิหกล้อถอยต่ำเลย ถอยไม่ได้ดูหาแหกตาเลยหกล้อเลย ถอยต่ำ ก็ขับดีอยู่นะครับพอสมควรความเร็วมันโอเคแหละนะครับ control มันก็เบา นะครับ แต่มันจะกินน้ำมันไปหน่อย Sumitomo เนี่ย ใครว่าไม่กินน้ำมันก็กินน้ำมันอยู่นะ เดี๋ยวก็เม้นมาอีกไม่กินน้ำรถอะไรกินน้ำล่ะเออ เอาความจริงนะครับเราเอาความจริงเราขับมาหลายค่ายนะฮะ แต่ยังว่าชอบใครชอบมันนะเออ เราชอบ Sumitomo ก็จัดไปชอบโกเบก็จัดไปชอบแคทก็จัดไปชอบซานี่ก็จัดไปนะครับ ไม่มีใครห้ามนะตังคุณนะครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ